บัญชีเงินฝากปลอดภาษี Krungthai Zero Tax Max จากธนาคารกรุงไทยนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะพาท่านไปรู้จักนะครับกับเงินฝากประจำแบบปลอดภาษีเลยนะครับ เลือกได้เลยว่าคุณอยากได้แคมเปญไหนนะครับ จะฝาก 24 ชั่วโมง24 เดือนนะครับ 36 เดือน 48 เดือนนะครับ เลือกฝากได้ตามใจคุณเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ เข้าสู่เนื้อหากันเลย จุดเด่นของผลิตภัณฑ์นะครับ เงินฝากปลอดภาษีรับดอกเบี้ยเต็มๆ เมื่อปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดสามารถฝากได้โดยการตัดบัญชีอัตโนมัตินะครับ เงินฝากปลอดภาษีเลือกฝากได้ตามใจ ไม่ว่าจะเป็น 24 เดือนนะครับ อัตราดอกเบี้ย 2.6% 36 เดือน อัตราดอกเบี้ย 2.7% 75% แล้วก็ 48 เดือน อัตราดอกเบี้ย 2.75% นะครับ แต่ในแผนการออมแต่ละแผนเนี่ยนะครับ มันมี limit นะครับในการเปิดบัญชีอยู่ โดย 24 เดือนนะครับ สามารถเปิดบัญชีได้ตั้งแต่ 1,000 บาทขั้นต่ำ สูงสุดไม่เกิน 25,000 บาทนะครับ ระหว่างนี้นะ ได้ดอกเบี้ย 2.6% 36 เดือนนะครับ แผนนี้เปิดได้ 1,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 16,500 บาท ได้ดอกเบี้ย 2.75% 48 เดือนนะครับ แผนนี้เปิดได้ตั้งแต่ 1,000 บาทถึง 12,500 บาท อัตราดอกเบี้ย 2.75% นั่นเองนะครับ เงินฝากปลอดภาษีนะครับ ฝากขั้นต่ำ 1,000 บาท แล้วก็ฝากเท่ากันทุกเดือนนะครับ สูงสุดก็ตาม limit ที่พูดไว้นะครับในสไลด์ก่อนหน้า โดยฝากเท่ากันทุกเดือนหมายความว่าอย่างไรนะครับ หมายความว่าถ้าคุณเริ่มต้นเปิดบัญชีนะครับ ฝาก 2,000 บาท คุณก็ต้องฝาก 2,000 บาทเป็นระยะเวลานะครับ ตามแคมเปญตามแผนการออม อย่างเช่น เลือกฝาก 24 เดือนก็ต้องฝาก 2,000 บาทตลอด 24 เดือน หรือจะฝาก 20,000 บาทนะครับ ก็ต้องฝาก 20,000 บาททุกเดือนเป็นระยะเวลา 24 เดือนนะครับ ไปเรื่อยๆ จนครบนั่นเอง โดยขาดฝากได้ไม่เกิน 2 ครั้งนะครับ ถอนก่อน 3 เดือนธนาคารไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ย แต่ถ้าเกิดฝากเกิน 3 เดือนขึ้นไป แต่ฝากไม่ครบตามแคมเปญนะครับ อย่างเช่น ไม่ครบ 24 เดือน ไม่ครบ 48 เดือน ไม่ครบ 36 เดือนนะครับ ตามที่เลือกไว้อะก็ถือว่าผิดเงื่อนไขนะครับ ธนาคารจะ จ่ายดอกเบี้ยนะครับ เป็นดอกเบี้ยออมทรัพย์นะครับ และหักภาษีในที่จ่ายด้วยนะ ผู้ฝากนะครับ เงินปลอดภาษีสามารถเปิดบัญชีออมรายเดือนปลอดภาษีได้เพียงบัญชีเดียวเท่านั้นนั่นเองนะครับ เอกสารการเปิดนะครับ บัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดที่ยังไม่หมดอายุนะครับ กรณีบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดที่ไม่สามารถอ่านข้อมูลได้ก็สามารถใช้เอกสารอื่นนะครับ อย่างเช่นสำเนาทะเบียนบ้าน หรือบัตรที่ออกโดยหน่วยงานรัฐนะครับ ที่มีรูปถ่ายพร้อมระบุเลขประจำตัวประชาชนที่ยังไม่หมดอายุนะครับ เช่น บัตรประจำตัวข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ พนักงานองค์การของรัฐ หนังสือเดินทางพาสปอร์ตต่างๆนะครับ ใบอนุญาตขับรถก็สามารถใช้ไปเปิดบัญชีได้นะ แต่ใช้บัตรประจำตัวประชาชนดีกว่านะครับ ก็ลองดูนะ เตรียมเอกสารไปให้พร้อม นะครับ สรุป ออมเท่ากันทุกเดือนได้ดอกเบี้ยเต็มๆขาดฝากไม่เกิน2ครั้งนะครับไม่ถอนก่อนหรือนะครับหลัง3เดือนนะครับเลือกออมยาวนะครับกับบัญชีเดี่ยวนั่นเองนะครับคราวนี้ในกรณีที่คุณฝากประจำและกลัวลืม วิธีทริคง่ายๆของผมก็คือการตัดบัญชีแบบอัตโนมัติทุกเดือนนะครับคือคุณต้องมีบัญชีออมทรัพย์ทั่วไป นะครับของธนาคารกรุงไทยนะครับ1บัญชีไว้สำหรับที่จะตัด เงินนะครับเข้าบัญชี ปลอดภาษีนะครับอย่างเช่นคุณตั้งไว้ตัดเดือนละ 3,000 ทุกเดือนนะครับเริ่มแรกคุณไปเปิดบัญชีก่อนนะเปิด 3,000 ปุ๊บ เสร็จแล้วก็ทำเรื่องให้เขาทำการตัด อัตโนมัตินะครับอย่างเช่นไปเปิดวันที่5ก็ตัดทุกวันที่5คุณก็ไม่ต้องทำอะไรเลยคุณก็ ปล่อยเซอร์เลยเดี๋ยวมันตัดให้แต่ต้องมีเงินอยู่ในบัญชีออมทรัพย์ทั่วไปนะคือต้องเอาเงินไปใส่ไว้นะไม่ใช่ว่าเปิดแล้ว ไม่มีเงินไปใส่เนี่ยเขาตัดไม่รู้จะเอาอะไรตัดนะมันก็ถือว่าผิดเงื่อนไขมันตัดไม่ได้เพราะนั้น เราต้องมีเงินเอาไปกองไว้ก่อนนะครับในบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นั้นแล้วก็ให้เขาตัดทุกเดือน นะแค่นี้ก็จะหมดปัญหาเรื่องการลืมเพราะบางทีเนี่ยถ้าเราเปิดอย่างเช่นเปิด48เดือนอ่ะโอ้โห48เดือนมัน4ปี มันนานเกินจนลืมเลยนะอาจจะลืมได้เลยนะเพราะนั้นเปิด ก็ให้มันตัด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 ก็จบนะครับนะก็ก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยแล้วกลับมาพบกับซีรีส์เกี่ยวกับบัญชีเงินฝากนะครับในทุกๆวันเดี๋ยวเราคงมาพูดคุยกันนะครับในประเด็นเงินฝากต่างๆจากสถาบันทางการเงินต่างๆก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลย1เลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่มกุมภาพันธ์ 66 นะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 นะครับ ปิด SMS นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด1บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง1อุปกรณ์ต่อ1ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม 2566 นะครับเพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม SMS อีเมลนะครับขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน mobile banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มแล้วมีนาคม 2566 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 2566 ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน mobile banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมีนาคม 66 ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับ ด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขา เปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับ ก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับ ถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลง เรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับ อาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่า ธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์ หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับ หรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอน เพราะนั้นอย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ